สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาชมห้องที่โครงการลุมพินีวิลล์นครอินทร์นะครับห้องนี้จะเป็นห้องมุมเลยนะครับอยู่ชั้น 14 อาคาร A ไทยห้องขนาด 26 ตารางเมตรนะครับผม เข้ามาก็จะเจอในโซนของห้องนั่งเล่นครับก็จะมีโซฟาให้1ตัวครับโซฟานี้ถ้าไม่อยากได้เราเอาออกให้ได้นะครับผม แล้วก็ ตรงนี้เราจะมีทีวีให้นะครับทีวีตอนนี้วางอยู่ตรงนู้นนะ ตรงนี้มีทีวีให้แล้วก็ชั้นวางทีวีเราหาให้ได้ครับ ในห้องนอนจะมีเตียงพร้อมฟูกไซส์6ฟุตนะครับซึ่งผู้เช่าเดิมเนี่ยเขาไม่เอาตัวฐานตั้งเตียงแล้วก็เลยถอดประกอบออกมาซึ่งถ้าลูกค้าไม่อยากได้จริงเราก็สามารถเอาออกให้ได้แต่ถ้าจะใช้เดี๋ยวเราก็ประกอบคืนให้เหมือนเดิมครับผม แล้วก็มีแอร์ให้1เครื่องในห้องนอนนะครับผ้าม่านเดี๋ยวเราติดให้นะครับพอดีคนเดิมเขามีผ้าม่านของเขามาเอง ในโซนครัวสุขภัณฑ์ก็เป็น ไซส์มาตรฐานมีเคาน์เตอร์ครัวนะครับของลุมพินีเลยแล้วก็มีไมโครเวฟพร้อมกับ ตู้เย็นครับผมแล้วก็ห้องน้ำก็จะมีฉากกั้นอาบน้ำให้นะครับแยกโซนแห้งโซนเปียกครับผมเป็นกระจกฉากกั้นเลยตามนี้พร้อมกับเครื่องทำน้ำอุ่น1เครื่องนะครับผม ระเบียงห้องนะครับจะเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับก็แดดเช้าจะมาฝั่งซ้ายมือนะครับเนี่ยแดดเช้าจะมาทางฝั่งนี้แล้วก็ ทิศใต้จะเป็นฝั่งนี้เรียกว่าห้องเราไม่ได้โดนแดดบ่ายนะครับวิวค่อนข้างดีครับเพราะว่าฝั่งทางนี้ถ้าเรามองไปไกลๆนะครับถ้าเราตั้งใจมองมันจะเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตรงนี้จะเป็น สะพานพระราม5ตัวนี้ก็เป็นถนนนครอินทร์นะครับผม ถ้ามองไปทางซ้ายก็จะไปตรงแยกติวานนท์ไปทางขวาก็จะเป็นไปทางพระราม5ห้องนี้ปล่อยเช่าอยู่ที่ 5,500 บาทนะครับลุมพินีวิลล์นครอินทร์อาคาร A ชั้น 14 ครับผมห้องขนาด 26 ตารางเมตรถ้าใครสนใจอยากจะขอนัดชมห้องจริงสามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรหรือ ID Line ที่ผมลงไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ขออนุญาตจบการรีวิวห้องไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามและรับชมขอบคุณนะครับสวัสดีครับผม